โยโยโยเทรโรนินกลับมาแล้วนะครับผมอ้าวแล้วครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 10 เดือน 10 ปี 65เหมือนเดิมครับ10 เดือน 10 เดือนดีครับ โอ้วันนี้ sell ทั้งวันครับ โอ้โห ลงทั้งวันเลยครับ ทองของเรา เป็นยังไงบ้างครับ <coughs> ดู time frame 30 กันครับ ดู time frame 30 กัน เราพูดตอน5 ทุ่มอีกแล้วนะครับ เพิ่งว่างครับ กลับมาจากทำธุระรายเรื่องครับ โอเคครับ ดูครับ ดูกราฟครับ ดูกราฟ <coughs> วันนี้ดูกราฟครับ ดูกราฟครับ โอ้โห ลงอย่างเดียวครับ price action จะขึ้นก็ไม่ขึ้นครับ ดูครับ จะดันขึ้นก็ลงอีกลงอย่างเดียวครับ ดูความจริงถ้าสมมติว่าเหมือนแต่วันจันทร์เราพูดแล้วครับ เราตี Fibo ตั้งแต่จังหวะนี้ครับ แล้วก็มาเปิดออเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูตั้งแต่เช้าเลยครับ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้เล่นครับ เพราะว่าเช้าจริงๆครับ เปิดตลาดมามันเด้งเลยครับ ใครจะไปใส่ออเดอร์ไว้ทันครับ นี่ครับ ดูจังหวะนี้ครับ สวยไหมครับ จังหวะนี้30 นาทีนะครับ ดูนะครับ ได้มา2ไม้ครับ แทบได้เปิดนะครับ ผลสุดท้ายก็ไม่ได้เปิดครับ แต่ว่าผมได้จังหวะนี้ครับ แหมผมยังมีแอบได้จังหวะนี้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ พอเรามาใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ ได้ฐานนี้ ได้มา2ไม้นะครับ อย่าว่านะครับ จังหวะนี้ได้มา2ไม้นะครับ แต่ก็ลงเลยนะครับ ทีนี้ก็ไม่มีจังหวะแล้วนะครับ แต่เราก็สามารถตี Fibo ครับ <coughs> ไล่ราคาได้ครับ นี่ครับไล่ราคามาเลยครับ จังหวะไล่ราคาไปเรื่อย แต่ก็ไม่ไปเปิดออเดอร์เราสักทีครับ ไล่ราคามาเรื่อยๆครับ ทุก time frame นะครับ บอกแล้วครับว่า ช่วงนี้ sell ครับ ใครถือไว้ตั้งแต่ต้นได้ก็ว่าสุดยอดครับ <coughs> นี่ครับ sell ครับ sell อย่างเดียวดูครับ time frame 30 นาที time frame ชั่วโมงกันครับ จังหวะนี้ก็เหมือนกันครับ เปิดออเดอร์จังหวะแรกที่เราบอกกันครับ แล้วก็ sell มายังไม่มีจังหวะเข้าเลยครับ <coughs> ตัวนี้ไม่มีจังหวะเข้าเลยนะครับ ก็มาดูอีกครับ ดู time frame ชั่วโมงก็เหมือนกันครับ ไปดู time frame 4 ชั่วโมงของเราครับ4 ชั่วโมงเราก็เหมือนกันครับ ลงอย่างสวยครับ <laughs> ทิ้งตัวอย่างสวยครับ รอเกิด low ใหม่เหมือนเดิมที่ผมพูดไว้ครับ คลิปไปแล้วรอเกิด low ใหม่แล้วเพื่อจะหักเข้ามาครับ แล้วก็ลงต่อครับ ตอนนี้มาดู time frame วันครับ วันก็โอ้โหลงสวยมากเลยครับ ลงมา ได้ออเดอร์ที่1ได้ออเดอร์ที่3ออเดอร์ที่2ได้แล้วครับเหลือเก็บออเดอร์ที่1ครับ ต่อมาลงไปเรื่อยๆครับ ขอให้มันลงไปครับถ้าลงทะลุก็ทะลุนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ววันนี้ แต่ว่าผมก็อาศัยก็พูดตรงๆว่ายังเก็บ ใน time frame ที่เล็กกว่านะครับ ถ้ามันเกิดกรณีอย่างนี้เราก็ต้องมาเก็บใน time frame ที่เล็กกว่านะครับ เพื่อจะได้ทำกำไรเพราะเรารู้เทรนแล้ว แต่ว่า time frame ที่เล็กก็ต้องออกเร็วเข้าเร็วครับ พอมันอันตรายก็เสี่ยงก็สูงนะครับ พออาจจะแปรผันแปรผวนได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่วันนี้ก็ดูครับว่าวันพรุ่งนี้ มันจะมีการ ดีดขึ้นไปไหมนะครับ สร้าง low สร้าง high ใหม่ไหมนะครับ เพราะตอนนี้คือยังหา low ไม่ได้นะครับ คือหลุดอ่ะเดี๋ยวผมขีด low ขีด high เลย <coughs> ดูครับตั้งแต่ high นี้ครับ low นี้ high นี้ครับ ดูครับไม่มีเลยนะครับ คือไม่ได้สร้าง low สร้าง high แล้ว low ก็ยังไม่ทันได้เกิดครับ ก็รออยากรอเปิด ประมาณนี้ครับแล้วก็สร้าง high แล้วก็ลงมาอีกครับ ก็จะดูจังหวะว่าจะหลุดได้ถึงไหนครับ หรือจะเป็นขึ้นมาตามจินตนาการครับ หรือจะลงไปเลยครับ จบเลยครับ มันก็ยังไม่แน่ชัดครับ เพราะตอนนี้มันก็ ขา sell ยังไม่ก่อ ยังไม่สร้างฐาน low เลยนะครับ จุดแนวรับก็ทะลุไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ ใกล้จะมาถึง จุดแนวต้านสำคัญแล้วครับของ time frame H4 นะครับ 4 ชั่วโมงครับ ราคา 1,000 เออ1,660.72นะครับ ตัวนี้คือแนวรับสำคัญเหมือนกันนะครับ น่าจะเด้งขึ้นหรือเปล่าครับ เราก็รอย่อใหม่ก็ลองลุ้นดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าผมแนะนำตอนนี้ก็มาดู time frame ที่เล็กกว่าครับ time frame 15 นาทีก็ได้ครับ time frame 15 นาทีก็ <coughs> พอมันดีดตัวลงมาก็ เริ่มแล้วครับ เริ่มก่อ low อีกครั้งหนึ่งครับก่อ low นะครับ จะขึ้นหรือเปล่านะครับ สร้าง low ได้หรือเปล่า มาดู time frame 5 นาทีนะครับ เล็กเข้าไป กลายเป็น sideway นะครับ นี่ครับ อันตรายนะครับ แต่ว่าทะลุนี่ก็น่าจะ ขึ้นทั้งหน่อยหรือเปล่า หรือทะลุลงมาก็คงจะลงได้ต่อนะครับ ว่าตอนนี้เริ่มกราฟเริ่มนิ่งๆครับตอน5 ทุ่ม วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่ามันก็ ดู <laughs> time frame sell เต็มที่เหมือนกับที่เราพูดไว้ เตรียมตัวเทรดวันจันทร์แหละครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ มันก็ลงตามที่ เราพูดไว้ด้วย แล้วก็ ตอนนี้เราก็รอจังหวะครับ ได้ถึงเดียวคือการรอนะครับ ถ้าเป็นตามเทคนิคผมก็ต้องรอครับ ต้องรอ ก็มีจุดออกที่แน่นอนครับ มีจุดเข้า TP ที่แน่นอน ย่อไป TP ที่แน่นอน แล้วจุดเข้าจุดออกที่แน่นอนครับ แพ้ตาม time frame นะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดแหละครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นขา sell ก็ต้องรอจังหวะให้เข้าให้ได้ครับ ตอนนี้ จังหวะรอเข้าไม่ได้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องปล่อยไปก่อนครับใจเย็นๆครับการเล่นเทรด ไม่ใช่ว่า เล่นปุ๊บได้เข้าป๊อป มันก็ เป็นตาม ที่เรา คาดการไว้นะครับ แนวโน้มของเราก็ sell ครับ โอเคครับ วันนี้เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับผม